ข่าวดี สำหรับผู้ที่มีปัญหาสถานะทางทะเบียน หรือยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน ฟังทางนี้ให้ดี เพราะตอนนี้ 9 หน่วยงานผนึกกำลังกันเพื่อแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียนให้กับชาวไทยทุกคนที่เจอปัญหานี้แล้ว ถึงเวลามาเช็คกันดูนะครับ ว่าคุณกำลังมีปัญหาสถานะทางทะเบียนในรูปแบบไหน 1. คนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎร 2. คนไทยที่มีชื่อและรายการอยู่ในทะเบียนบ้านกลาง 3. คนไทยที่ถูกจำหน่ายรายการทางทะเบียน ถ้าท่านเป็นคนไทยที่ตกหล่นทางทะเบียนราษฎรหมายถึง ท่านมีบิดาหรือมารดาเป็นคนไทย แต่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เนื่องจากยังไม่ได้แจ้งเกิดหรือเพิ่มชื่อเข้าในทะเบียนบ้าน สำหรับประเภทที่ 2 คนไทยที่มีชื่อและรายการอยู่ในทะเบียนบ้านกลาง นั่นหมายถึง ท่านเคยมีชื่อและเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก แต่ถูกย้ายชื่อและรายการเข้าในทะเบียนบ้านกลาง และสุดท้าย ประเภทที่ 3 ถูกจำหน่ายรายการทางทะเบียนราษฎรซึ่งหมายความว่าท่านเป็นคนไทยที่เคยมีชื่อและเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก แต่ถูกจำหน่ายรายการจากฐานข้อมูลทางทะเบียนราษฎร แต่ถ้าหากท่านยังไม่แน่ใจว่าท่านมีปัญหาสถานะทางทะเบียนในรูปแบบไหนกันแน่ สามารถติดต่อไปยังสำนักทะเบียนกลาง กรมการปกครองได้ตามเบอร์โทรศัพท์ 0 2791 7312 ถึง 6 ได้เลยนะครับ